นี้จะพามาดูว่าปกติแล้วพอตอนที่มิ้มหาภาพเนี่ยมิ้มไปหาจากตรงไหน ถ้าใครติดตามมิ้มอยู่นะ จะรู้ว่าหน้าเพจมิ้มอะหน้าแอปฟ้าของมิ้มอะมิ้มจะชอบลงภาพที่มันเป็นเอ่อภาพรอยสักภาพที่เขาวาดภาพที่เขาภาพที่เขาออกแบบอะไรเงี้ยว่ามิ้มไปหาจากตรงไหนเดี๋ยวมิ้มจะพามาดูเดี๋ยวขอเชื่อม iPad ก่อนนะพอตอนที่มิ้มหาภาพแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรไอเดียในการไปสอนนักเรียนในการไปสักอะไรอย่างเงี้ยนะมิ้มหาจากแอปนี้นี่แอปเนี้ยเห็นไหม P I N T E R E S T Pinterest กดเข้ามาปุ๊บอย่างแรกคือมันก็จะให้เชื่อมต่อก่อนนะ แบบว่าไปเชื่อมต่อกับ Google ไปเชื่อมต่อกับ Facebook ของเราอะไรอย่างเงี้ยไปเชื่อมต่อกับแอปอะไรก็ได้ที่มันมีอะนะทีนี้พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วปุ๊บก็เข้ามากดคำว่าค้นหา แล้วก็มาหาภาพที่เราชอบว่าเออเราเราชอบภาพแนวไหนอะไรเงี้ยมิมก็จะไปหาภาพเอ่อมินิมอลมิมชอบแต่ก่อนนะมิมไม่ชอบมินิมอลเหมือนกันนะมิมชอบภาพเหมือนแต่ว่าเออพอหลังๆมาได้ทำคอร์สมินิมอลแล้วมิมรู้สึกว่าเออชอบอะน่ารักดี minimal minimal tattoo นี่ชอบเหมือนกันนะน่ารักดีแต่ว่ามิมไม่ค่อยชอบประมาณแบบแนวอย่างเงี้ยมิมชอบแบบ เป็นภาพขนอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีเออเอาเป็นภาพไหนดี สมมุติว่าเป็นภาพนี้อ่ะพอเราได้ใช่ไหมแล้วก็กดมาที่ไอจุดสามจุดด้านบนเนี่ยแล้วก็กดไปที่คำว่าดาวน์โหลดรูปนะคะไอดาวน์โหลดรูปตรงนี้ก็คือว่าเราก็สามารถดาวน์โหลดเก็บเอาไว้เป็นแบบให้ลูกค้าดูได้อะไรได้แต่ว่าคือมิมจะบอกยังไงดี เอ่อ เดี๋ยวนี้นะ มันจะมีแบบดราม่าค่อนข้างบ่อยนะ เกี่ยวกับพวกเอาภาพจากที่อื่นมา ไม่ได้ออกแบบเอง แล้วก็ไปสักให้ลูกค้าอะไรเงี้ย คือมิมจะบอกว่ามิมไม่ออกความคิดเห็นตรงนี้นะ มิมไม่ได้ออกความคิดเห็น มิมไม่ได้บอกว่าเอาภาพจากตรงนี้นะ แล้วก็ไปสักไปอะไรเองเลยหรืออะไรเงี้ย คือมิมไม่ออกความคิดเห็นละกันสำหรับมิมมิมก็ ไม่รู้ไม่ออกความคิดเห็นนะคะ แต่ว่ามิมก็จะพามาดูเป็นไอเดียนะว่าเออเรามาดูแบบนี้นะ พอตอนที่มิมมาหามิมมาหาแบบนี้มิมมาดูแบบนี้บางทีเราอาจจะอยากออกแบบเอง อาจจะอยากได้ไอเดียอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้ามาดูในแอปของเขา เพราะว่ามันมีค่อนข้างหลากหลาย เพราะว่าปกติแล้วอะเราอาจจะเข้าไปดูตามเอ่อ Google อย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่า Google อะมันทุกอย่างเราก็ search เข้า Google อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยบางทีอะ Google มันก็มีไม่หลากหลายเท่าแอปนี้นะพอเราเข้ามาดูในแอปนี้เราจะได้เห็นว่าเออเราสามารถเอาภาพของเขาอะมาประยุกต์ได้ยังไง หรือเราจะเอาภาพไหนไปฝึกดีหรืออะไรเงี้ยก็คือประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ทีนี้สมมุติว่ามิมชอบภาพนี้มิมก็บันทึกเข้ามา แล้วทีนี้มิมจะไปปริ้นนะคะปริ้นก็คือปริ้นเป็นตัวนี่เลย กระดาษลอกลาย ทีนี้พอตอนที่มิมจะปริ้นมิมก็ใส่กระดาษลอกลายเข้าไปก่อน แล้วก็จะเอาภาพเมื่อกี้ที่เราบันทึกเนี่ยเข้าไปปริ้นทีนี้พอเข้ามาปุ๊บเราก็กดเข้าไปปริ้นแต่ว่าในแอปอันนี้คือมันไม่สามารถ crop ได้นะมิมไม่แน่ใจว่ามัน crop ได้หรือเปล่า crop ก็คือการตัดภาพอะนะไม่แน่ใจว่ามันมาตัดภาพได้หรือเปล่า มัน crop ได้ไหม เดี๋ยวเข้ามาดูก่อน crop ไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันคือสามารถปรับความเข้มได้ด้วยนะ ปรับความจางความเข้ม เนี่ยจะทำให้มันเข้มมากขึ้นอย่างเงี้ย แบบให้มันเข้มสุดๆ เพราะว่าบางทีถ้ามันกลางๆอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าปริ้นออกมาแล้วเส้นมันจะไม่ชัดอะไรเงี้ยเราก็ทำให้มันเข้มได้นะ ก็ที่ ถ้าเราอยากจะไปตัดเงาให้มันเหลือแต่เส้นใช่ไหมเราก็เข้ามาใน พี ศูนย์ สาม แล้วเราก็ไปปรับให้มันเส้นเข้มขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเส้นมันบางๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะปริ้นออกมาแล้วไม่ติดใช่ไหมเราก็ทำให้เส้นมันเข้มขึ้นแบบนี้ก็ได้ เราจะทำให้มันสว่างด้านล่างให้มันสว่างขึ้นแบบนี้จนมองไม่เห็นตรงพื้นหลังมันก็ได้ หรือว่าเราจะทำให้มันมืดแบบนี้ก็ได้ แต่ว่ามิวจะทำให้มันไม่เห็นพื้นหลังแล้ว ประมาณนี้ก็จะเอาเส้นให้มันเข้มๆประมาณนี้ ทีนี้อ่ะอันนี้ก็คือต้นฉบับ อันนี้ก็คือตัดเงาออกมิวก็จะใช้แบบการตัดเงานะ อันนี้ดีกว่า แล้วก็ขยับจัดที่จัดทางนิดนึงให้มันดี เพราะว่าถ้าเราไม่จัดที่จัดทางอ่ะปริ้นออกมามันก็จะไปทับกับตัวของอันเก่า เพราะว่าอันเก่ามิ้มปริ้นเอาไว้แล้ว ไม่รู้จะทับกันหรือเปล่านะเนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็ไปกดปริ้นด้านบนนะ เห็นไหมมันจะมีตัวภาพที่มันเป็นคล้ายๆกับเครื่องปริ้นอะ มุมขวาบนอะ พอกดขึ้นมาเสร็จเนี่ย มันก็จะไปอยู่หน้าแบบนี้ แล้วก็กดคำว่าพิมพ์ อันนี้มีคนถามมิมาเหมือนกันนะว่าเออพอตอนที่พิมพ์ออกมาแล้ว มันไม่ออก มันไม่ค่อย มันไม่ค่อย ไม่ใช่ว่ามันไม่ออก มันไม่ค่อยเข้มนะคะ เพราะตอนที่พิมพ์ออกมาแล้วมันไม่ค่อยเข้มเลย จะทำยังไงก็คือ เข้าไปปรับแบบที่มิมปรับเมื่อกี้มันจะมีคำว่าปรับใช่ไหม แล้วเราก็สามารถเลื่อนได้ว่าจะเอาเส้นให้มันเข้มขนาดไหน เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเส้นมันไม่ค่อยเข้ม มันบางๆอย่างเงี้ย มันก็จะปริ้นออกมาแล้วมันก็จะบางนะคะ แต่แต่ถ้าเราต้องการให้เส้นมันเข้ม เราก็ไปปรับให้เส้นมันเข้ม ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อประมาณคลิปสองคลิปที่แล้วอ่ะมิมบอกว่าถ้าอยากจะให้เส้นมันเข้มอ่ะเข้าไปปรับในแอป แต่ทีเนี้ยมิมเพิ่งจะมาเห็นว่าในแอปเขาอ่ะมันก็มีให้อยู่แล้ว มันก็มีตัวปรับให้อยู่แล้วนะ พอทีเนี้ยแอปเขามีตัวปรับให้อยู่แล้ว มันก็จะง่ายมากๆ แค่เรามีภาพแล้วเราก็เข้าแอปเลย แล้วเราก็มาปรับได้เลยนะ แต่ว่าแอปอันเนี้ยมันจะใช้กับเครื่องลอกลายตัวนี้นะ ก็กำลังปริ้นออกมารอก่อนนะรอก่อน นี้พอปริ้นออกมานะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวปิดหน้าจอเป็นแบบนี้ มองจากกล้องฝั่งบนก็จะเห็นนะ แต่เห็นอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มองจากกล้องหน้าแล้วกันอันเนี้ย คือจะเห็นเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้ เครื่องนี้นะ เป็นเครื่องลอกลาย อันนี้คือกระดาษปริ้นลอกลายนะ สามารถปริ้นออกมาเสร็จแล้วก็ตัดตัวเนี้ยไปแปะลูกค้าได้เลย แล้วก็สักได้เลยนะ เครื่องตัวนี้มันคือเครื่องปริ้นลอกลาย ใช้ได้ทั้งมือถือ iPad คอม มีแอปให้ในแอปของเขาก็จะสามารถตัดเงาออกได้เหลือแต่ลายเส้น แล้วก็เครื่องเล็กมาก พกพาสะดวกมาก เล็กมากคือแบบเล็กเท่าแขนมิ้มอะตัวนี้นะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ ถ้าอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติม กดเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์แอปเขียวแจ้งแอดมินว่าสนใจเครื่องลอกลาย เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมส่งไปให้นะ แต่ว่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้แหละ ตัวละ ห้าพันห้าร้อย